ไหนรถพ่ออยู่ไหน
แล้วพ่อกันไหน นี่
อ๋อคันนี้อ๋อ
อื มอืม
รถตาเล่อยู่ไหนรถตาเล่อยู่ไหน
ของแม่ใหม่
ปะปะปะ
เห็นหน้าแม่เลยจึงยิ้มคุณพ่อน่ะจับมือไปหอม
อืม
จ้า แม่สวยไหมหนูคิดถึงแม่ไหม คิดถึงแม่ไป พี่พลอยตื่นยังนะ อุ้ย พ่อตื่นแล้วเหรอ
เอาไปจับแม่สิไป
หนักไหมนี่
หิ้วกระเป๋าแม่ไปรับกระเป๋าแม่เลย โอเค
หนักไหม
นู่นนู่นไปบ้านเปิดบ้านสิ
ถือให้หน่อย
อ่าจูงแขนแม่กลับเข้าบ้าน
โอ้
บอกแม่ไหว้ปู่กันนะ ไหนปู่อยู่ไหนล่ะ
แม่ไหว้ปู่ก่อนสาธุ ถอดรองเท้าก่อน นอนใส่รองเท้าเท่เองเลย อุ้ยถอดนี้เหรอ
สดไหนของ
น้องถอดหรือถอดระวางตรงนั้นได้ไหม ใส่เละ เปิดประตู มา
น้องพลอยตื่นยังไงพี่พี่พี่พลอยตื่นยัง
แอปเบลเสร็จแล้วค่ะพ่อ
หนูชอบแอปแบลมากเลย
กินข้าวนะ
นั่นเห็นไหม
แม่จ๋า
จ๋า
ไม่อยากกินข้าวนะ
เหรอกินข้าวกับอะไรดีน่ะ
นี่ไงราดหน้า
กินราดหน้าไหม
เอา
กินราดหน้าไหมครับ
ไปกินอันนี้
เนี่ยสั่งกุ้งแล้ว
อันนี้มันเผ็ดมันร้อนไง
สั่งกุ้งสั่งของทะเลไปกินนู่น ให้นากินด้วยให้ย่ากินด้วยนะ
ไม่
เอา จะสั่งกุ้งไปให้ย่ากินน่ะ
ไม่
ได้ไหม
ไม่ได้
ย่าทำขนมไว้เยอะเลยหมดแล้ว ขายหมดแล้ว
ไปกินหมดแล้ว
เหรอเขากินหมดแล้วเหรอ
เออ ไม่รักย่าเหรอ รักไหม
นะ
เอา ไปดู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 เนี่ย
อืมเปิดกระโปรง นี่แต่ตุด
นี่
ตุดเพชร
ทำนี้ด้วยเลยนะนี่
หรอ
ไม่ใส่กระโปรง
คนนั้น คนนั้นกำลังก่อสร้างอะไรไม่รู้ไอทิศ
โป๊ไหม
อยากใช้พี่ด้วยพี่
แม่กินเผ็ดเย็นตาโฟ
โอ้ยกินน้ำไหมพี่บอยจับดกนมเพชรดูสิพ่อมามันไม่มันเสร็จเลยแม่
กินน้ำด้วย พี่พลอยอย่าจกนมเผ็ด อะไรนะ
มันไม่เสร็จเลยกินลองดูสิ
อ๋อกินลองด่วน
เนื้อไม่หายเลยนะ
มันเผ็ดนะ
ไม่ เขามักตะวันหนะนี่แม่บอกอีหยังไม่หนัก
แม่อร่อยไหมเนี่ย
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมเนี่ย
กินน้ำไหมเนี่ย
เอากินน้ำไม่เนี่ยกินน้ำเลยพ่อเอาน้ำมาให้แม่หน่อยค่ะ
นี่ ของแม่
<laughs>
ของแม่อาย
อะไร
คุณแก้วพ่อ ด้วยด้วยนี่ด้วยจ้า
ดูนี่ดูนี่
อะไรนี่
อ้าวคุณของน้องไปทำไม
เอา น้องน้องเพชร
ดูนี่ดูนี่ดูนี่
อะไรนี่เพชร
อ้าวหายไปไหนนะหายไปไหนอ่ะผมนี่มันมันครับผม
นี่มันเป็น
ตำรวจจับเลยครับ
ว้ายตำรวจจับ
กลัว
ไม่ได้ทำอะไรผิดจะมาจับได้ไง
เออนี่มันยิงคุณ ตำรวจจับ อันนี้อันนี้ลูกอม ลูกอมเขียนน่ะลูกอมตำรวจจับ
ทำไมล่ะ